ดีค่ะ ต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ เจอกันกับใบเตยอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ มารอคอยรอยคอกันเหมือนเดิม กับสถานีนี้นะคะ ในการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเอง วันนี้มาทำ Pick a Card ให้ฟังกันนะ กับหัวข้อ Pick a Card ในวันนี้ก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะช่วยเหลือคุณเรื่องใดนะคะ และอยากจะสื่อสารเรื่องใดกับคุณ วันนี้มีไพ่3ชุด3กองนะคะ กองแรกนะคะ เป็นไพ่พระพรหมหมายเลข14 กองที่2เป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะ ปางเด็กนะคะหมายเลข1 แล้วก็กอง3เป็นไพ่พระแม่กาลีนะคะ ขึ้นมาเป็นเลข7ก็เห็นรูปไหนที่ดึงดูดใจดึงดูดสายตาเพื่อนๆก็เลือกมาได้เลยนะคะ แล้วเราไปฟังคำทำนายกัน วันนี้มาพร้อมกับบรรยากาศฝนตกนะคะ ฝนตกแต่เช้าเลยอยู่ต่างจังหวัดอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ ก็ ตกแต่เช้าจริงๆ เมื่อวานก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตั้งแต่ช่วงที่เดินทางแล้วนะคะ ก็โอ้โห ชุ่มฉ่ำทีเดียวนะคะ ก็เลยโอเค เดี๋ยวก่อนจะไปทำภารกิจอื่น เรามาทำ Pick a Card ให้เพื่อนๆฟังก่อนนะคะ ใครที่แบบอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็จองคิว แอดมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ให้ดูบรรยากาศตอนเช้านะคะ ช่วงที่ขึ้นมาตื่นขึ้นมาทำคลิปก็ประมาณ7โมงนะคะ7โมงพอดีทำคลิปแรนดอมแล้วก็มาทำ Pick a Card ต่อ โอเค จริงๆบรรยากาศดีกว่านี้นะคะ โอเค เดี๋ยวได้กองไพ่แล้ว เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีชาวกองหนึ่งด้วยนะคะ ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง ของการดูดวง เห็นไหมพูดผิดพูดถูก วันนี้ใครที่เลือกกองหนึ่งก็จะเป็นไพ่พระพรหมผู้สร้างเนาะ วันนี้เราจะมาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะ ท่านจะช่วยเหลือเราเรื่องใด แล้วก็ อยากจะสื่อสารเรื่องใดกับเรา เป็นพิเศษไหมนะคะ เราก็จะมาดูกัน วางตรงนี้ก่อน เช็คพลังงานคุณก่อนว่า ช่วงที่คุณ เข้ามาฟังนะคะ energy ของคุณเป็นยังไง ประมาณไหนนะคะ พลังงานของคุณดีไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน ก่อนจะไปดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือเราเรื่องไหนนะคะ เรื่องอะไร ใบแรกมาเป็น Tower เลย 1 ไม้เท้านะคะ ราชาเหรียญเนาะ King of Wheel นะ เด็กไม้ แสงมันจะจ้านิดนึง เพราะว่าเราเอาแสงธรรมชาตินะคะ ไม่ได้เปิดไฟ หนึ่งดาบ The Sun ก็ไม่แย่นะ แต่ว่ามันงงๆตรงที่ Tower ขึ้นมาทำไม พลังงานของเราก็เป็นพลังงานของความ เขาเรียกว่าอะไรอะกระตือรือร้นนะคะ ถ้าเป็นสัญลักษณ์ของดาวอังคารก็อาจจะแบบว่า บู๊บุ่นบ้าพลังนิดนึง ลุยๆสู้ๆนิดนึง บางคนอาจจะอยู่ในราศีกรกฎ หรือ ธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุดิน ธาตุไฟ มาประปราย นะคะ แล้วก็วันอังคารวันอาทิตย์ ปีมะโรง ปีมะเสง ปีระกา อาจจะไม่ตรงทั้งหมดนะ เอาเท่าที่เราสัมผัสได้จากพลังงาน ต้องบอกว่าถ้ามี Tower ขึ้นมาก็อย่างที่บอกมันไม่ได้เป็นความ toxic หรือไม่ได้เป็น energy ของพลังงานลบนะคะ แต่มันเป็นจังหวะชีวิตที่คุณตอนนี้นะคะ คุณค่อนข้างมีความกระตือรือร้น คิดอะไรแล้วคุณทำเลย คุณลุยเลย คุณสร้างเลย คุณบุกเบิก ลงมือ action ทำนะคะ ทำเยอะมากกว่าพูด แล้วก็เป็นจังหวะที่เป้าหมายชัดเจน โฟกัสมองไปข้างหน้า ไม่ได้มองอะไร แบบระหว่างทางนะคะ คือตั้งใจว่าจะทำอะไรคือทำเลย ซุ่มเงียบทำอยู่ อาจจะสร้างอาชีพสร้างเงิน สร้างเนื้อสร้างตัว สร้างโอกาสให้ตัวเอง คือเรามองเห็นโอกาสดีๆที่มันกำลังจะเข้ามา มองเห็นช่องทางดีๆที่มันจะเข้ามา มันก็เลยทำให้คุณต้องเร่งมือนะคะ เร่งมือ เร่งใจนี่แหละนะคะ ทำงาน หาเงิน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ให้มันแบบเต็มที่ที่สุด เราจะได้ไม่มานั่งเสียดายทีหลังว่าทำไมเราไม่เต็มที่กับมัน ตรงนี้แหละนะคะ มันเป็นพลังงานที่ใบเตยเห็นจากคุณ บางคนก็กำลังได้เจอ เหมือนคู่นะคะ สัญญาณคู่แท้หรือว่าได้เจอ soulmate แบบปุ๊บปั๊บฉับพลัน เจอกันแบบงงๆ แล้วมันตกหลุมรักกันเลยนะคะ บางคู่ หรือนะคะ ได้งานมาแบบฟลุกๆ มาแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันงานเข้ารัวๆ มีโอกาสด้านการงานเข้ามานะคะ หรือบางคนเนี่ย ข่าวดีเรื่องการไปต่างประเทศ เกิดขึ้นแบบงงๆนะคะ มีข่าวดีนะ ถ้าสองใบนี้ขึ้นมาข่าวดีไม่เรื่องงานก็เรื่องความรัก โอกาสดีๆเข้ามาแบบฟลุกๆแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันนะคะ จังหวะชีวิตนี้ เป็นช่วงที่ต้องเร่งมือสร้างเร่งมือทำนะคะ จะช้าไม่ได้ ต้องลุยลุยลุยใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูต่อแล้ว เราเนี่ยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือเราเรื่องอะไร เราก็จะไม่ได้อ่านละเอียดมากนะคะ เอาพอสังเขป พอได้คุยกันหอมปากหอมคอเด้อ อ่ะ ดูกันนิดนึง ฝนตกปรอยๆนะคะ บรรยากาศน่านอนต่อ Hermit นะคะสี่ไม้เท้า Hierophant Justice ก็มีสัญญาณบางอย่างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะคะ ขึ้นมา2ใบเลยก็คือ2ใบนี้นะ เราถามถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือศรัทธาแล้วก็ครูบาอาจารย์ ประจำตัวคุณอะเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณนะคะ จะช่วยคุณเรื่องอะไร ช่วยให้ชีวิตของคุณมีความมั่นคงมั่งคั่งเติบโตนะคะอย่างค่อยเป็นค่อยไป อาจจะไม่ได้แบบว่าโอ้ทำงาน มาแบบว่า ปี2ปีรวยเลยหรือว่าประสบความสำเร็จเลยทุกอย่างมันมีขั้นบันไดมันมีสเต็ปของมันอยู่นะคะแล้วตัวคุณเองก็ได้รับการช่วยเหลือนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไม่ว่าจะเป็นการที่เราทำอะไรแล้วเนี่ยมีผู้ที่มา ไกด์มาให้คำแนะนำมาให้คำปรึกษาคุณ มาไกด์มาให้คำแนะนำมาให้คำปรึกษาคุณนะคะแล้วก็ เหมือนเราเองเนี่ยนะคะพอมีอุปสรรคปัญหาอะไรเข้ามามันมีคนชี้ทางมันมีคนชี้นำมันมีคนนำพามีคนมาบอกอะไรที่มันเป็นลักษณะของการที่ทำให้เรามีทางออก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่มันหวือหวานะแต่มันเป็นอะไรที่ดูสงบอบอุ่นปลอดภัยสบายใจนะคะก็เลยมองว่าสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะช่วยเหลือคุณก็คือหนึ่งแหละนะคะเป็นเรื่องของความมั่นคงในชีวิตนะคะเป็นเรื่องของการเติบโตนะคะเป็นเรื่องของการที่ชีวิตเราอยู่ในจุดที่มันสามารถที่จะ เติบโตได้เรื่อยๆนะคะค่อยๆอย่างค่อยเป็นค่อยไป บางคนเนี่ยเดินทางนะคะได้แบบราบรื่นลงตัวเดินทางปลอดภัยมี คนช่วยเหลืออยู่เรื่อยๆนะคะความเจ็บไข้ได้ป่วยค่อยๆบรรเทาทุเลาเบาบางโอเคมันอาจจะยังไม่ได้แบบหายวันหายคืนแต่มันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆตรงนี้แหละนะคะมันก็เลยเป็นพลังงานที่ค่อนข้างชัดนะคะว่าท่านคอยช่วยเหลือคอยนำพาคอยนำทางคุณอยู่แล้วส่วนใหญ่กองหนึ่งจะเป็นคนที่ผู้ใหญ่เมตตาใครเห็นก็เมตตาเอ็นดูนะมีเสน่ห์เมตตามหานิยม สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังอยากจะสื่อสารกับคุณอีกอย่างหนึ่งก็คือความนอบน้อมถ่อมตนความอ่อนโยนที่คุณมีนะคะจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะคือไปได้อีกไกลเลยล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าคุณเปิดมาเจอคลิปนี้ให้เรารู้ตัวไว้เลยว่าเราอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องแล้วความอ่อนโยนความนอบน้อมความ แบบ การที่เรารู้จักเขาหาผู้หลักผู้ใหญ่ ตรงนี้มันจะทำให้เราเจริญรุ่งเรือง แล้วก็วิถีชีวิตของเราเนี่ยไปที่ไหน ก็จะมีแต่คนรักคนเมตตา คนอุปถัมภ์ค้ำชูดูแล นะคะ ประมาณนั้น ส่วนการใช้ชีวิตเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ค่อยๆทำค่อยๆสร้างก็สำเร็จแน่นอน มันอาจจะแบบว่า ไม่ได้หวือหวาเป็นเหมือนเส้นตรง แต่มันมั่นคงนะคะ แล้วก็มี สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นพลังงานชีวิตที่ค่อนข้างดี โดดเด่นเนาะ ก็สรุปก็แล้วกันนะคะ วันนี้เบาๆชิวๆอ่านนิ่มๆ <laughs> นะ มาพร้อมกับฝนตกชิวๆนะ ง่วงนอนไหมคะ มีใครที่ไหนที่อยู่จังหวัดไหนแล้วฝนตกไหม ไพ่ผู้สร้างนะคะ ไพ่พระพรหมก็เป็นเรื่องของการเริ่มต้นโอกาส ผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ก็ใครที่เปิดมาเจอกองนี้คลิปนี้เลือกกองนี้นะคะ รับคำทำนายดีๆด้วยการพิมพ์ 14 14 แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ สวัสดีกองสองค่ะ เราจะมาต่อกันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือคุณเรื่องใด และ ท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นไพ่พระพิฆเนศปางเด็กนะคะ กองที่สองน่าจะมาพร้อมกับความสดใส มาพร้อมกับอะไรใหม่ๆหรือเปล่า เดี๋ยวเราเช็คพลังงานของคุณก่อน พลังงานของคุณเป็นยังไง ใบแรกมานะคะ เป็นไพ่ Queen of Wheel 8 คทานะคะ Eight of Wands Three of Wands โอ้ 8 เหรียญเลยนะ Eight of Wheel นะคะ ก็เลิศอยู่ ก็มาพร้อมกับความสดใสไฉไลเบิกบานนะคะ สนุกสนานชีวิตมีความ สนุกกระตือรือร้นนะคะ ขยันขันแข็งสู้การสู้งานเด้อกองสองนี่ไม่ธรรมดา เดี๋ยวดูต่ออีกสักหน่อยนี่ The Emperor ขึ้นมา เด็กเหรียญ อัศวินถ้วย เป็นยังไงดูสิ The High Priestess อารมณ์ศิลปินนิดๆติดหน่อยๆ The Empress นะคะ โอเคเลย ไม่ได้แย่นะ พลังงานคุณดี บางคนเกิดวันศุกร์นะเนี่ย หรือเป็นชาวธาตุดินพฤษภมังกรกันนะคะ วันศุกร์วันจันทร์นะ นะ เป็นช่วงที่เราค่อนข้างอินดี้ <laughs> อารมณ์ศิลปิน อารมณ์อาร์ตอาร์ต อารมณ์ติดติดนะคะ อารมณ์ดีเพราะมีความสุขนะคะ กองนี้ พลังงานดีใช้ได้เลยนะ คุณเป็นคนมีความเมตตากรุณานะคะ เป็นคนที่ sixth sense ดีลางสังหรณ์แม่นยำ กองหนึ่งได้หก หก เอ้ยไม่ใช่หก กองหนึ่งอ่ะได้เด็กถือถ้วย เนาะ กองที่สองได้ The High Priestess เนาะ เป็นสัญญาณของ เป็นสัญลักษณ์ของหมอดูก็ได้นะ หรือเป็นสัญลักษณ์ของ คนที่ลางสังหรณ์แม่นยำอ่ะ คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้แน่ๆ หรือมีลางบอกเหตุจากความฝัน มันก็ดันเกิดขึ้นจริงๆ มันก็ดันเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ คุณเนี่ยเป็นคนที่รักสันโดษรักสงบนะ ดูเหมือนจะ friendly ขี้เล่น ดูเหมือนจะเพื่อนเยอะ ดูเหมือนจะเข้าสังคมเป็น แต่โลกส่วนตัวโคตรสูง แล้วก็เป็นคนลึกลับซับซ้อนเข้าถึงยากมากๆนะคะ จิตใจดีนะ เป็นคนใจดีมีน้ำใจ ไม่ชอบทำร้ายใครลับหลัง แต่ไม่ชอบให้คนมายุ่งเรื่องของตัวเองเท่าไหร่ ไม่ต้องอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณมาก เพราะคุณไม่ชอบนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีน้ำใจ ทำอะไรรวดเร็วคล่องตัวนะ การงานก็คล่องตัว ทำงานเก่งนั่นแหละนะคะ ทำงานเก่งบ้าพลังนิดๆนะคะ ทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกันเนาะ เนี่ยทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะ ทำ2อย่าง3อย่างขึ้นไป ไม่ได้ทำอย่างเดียวแน่นอน น่าจะเป็นคนที่มีอาชีพที่หลากหลายนะคะ ทำงานหลายหน้าหลายอย่างหลายทางนะคะ แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ โตเกินวัยด้วยนะ มีวุฒิภาวะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ นะคะ คุณเป็นคนช่างสังเกต แล้วก็ดูนิสัยคนออกอะว่าคนที่เข้ามาเป็นยังไงเป็นแบบไหนนะคะ ช่วงนี้การเงินคล่องมือ การงานคล่องตัว ความสัมพันธ์น่าจะ คุยกันคบกันแบบเข้าใจนะ ไม่ได้หวือหวานะคะ ช่วงนี้อาจจะอยากเก็บเนื้อเก็บตัว อยากอยู่คนเดียวมากกว่า อยากดูซีรีส์ อยากดูหนัง อยากฟังเพลง อยากทำอะไรที่มันแบบว่าได้อยู่กับตัวเอง ซะมากกว่า ทีนี้ดูต่อนะว่าแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือเราเรื่องใด จะสื่อสารเรื่องใดกับเรานะคะ ฝนตก ฝนตก ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่ มาระยองรองใจ เฮ้ย เอ้ย ไม่ใช่ มาอบรมสัมมนานะคะ พอมีเวลาว่างนิดๆหน่อยๆ ก็มาทำคลิปนะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันเนาะ มาดูดวงกันนะคะ มาดูพลังงานของตัวเองนี่แหละนะ ไพ่10เหรียญกับ7ดาบ โอ้ยยะ ยังไง 3ดาบ เอ้า กองนี้เหมือนจะมาดีนะคะ แต่ยังไงก่อน เดี๋ยวเราดูก่อนเนาะ 9เหรียญ The Lover อันนี้ต้องเซ็นเซอร์นะเนี่ย เดี๋ยวไม่เป็นไร เอาสติกเกอร์แปะเอา 3เหรียญ The Strength 5ไม้ คุณทำมากกว่า1งานแน่ๆเนี่ยกองเนี้ย เนี่ยสัญลักษณ์ของคุณคืออะไรคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เซนส์นะคะ สัมผัสที่6หรือลางสังหรณ์ที่แม่นยำ ถ้าระดับ10เหรียญขึ้นมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือคุณนะคะ ให้คุณเองเนี่ยนะคะ มีความคล่องตัวในหน้าที่การงานการเงินเหรียญมาเยอะนะเนี่ย เหรียญมาเยอะนะคะ Temperance 7เหรียญ The Strength 5ไม้แต่งานวุ่นวายแน่นอนไม่ค่อยได้อยู่เฉยๆ กิจกรรมเยอะงานเยอะ อีเวนต์เยอะนะคะทำหลายอย่างเลยนะ ถ้าถามว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือคุณเรื่องไง ถ้าคุณเคยอยู่ในประเด็นความรักความสัมพันธ์ที่ โอ้มัน toxic นะ คุยกันแล้วมันไม่มีความชัดเจน อยู่ในความสัมพันธ์คลุมเครือ อยู่ในลักษณะของรักสามเศร้า เราสามคน ตรงนั้นคุณจะถูกเคลียร์นะคะ ถูกเคลียร์ หรือถ้าไม่ใช่คู่ของเราจริงๆ อาจจะมีการเลิกราเกิดขึ้น หรือเราอาจจะไปรู้ไปเห็นไปมีความลับอะไรที่เราต้องรู้ แล้วเรารู้แล้วเราสามารถตัดสินใจได้อย่างทันทีว่ารักครั้งนี้ฉันไม่เอาแล้วนะคะ อันนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ เพราะว่าบางคนไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักก็มีนะคะ แต่คนที่มีประเด็นมีปัญหาเรื่องความรักอยู่แล้วนะคะ บางคนมันโป๊ะแตก ความลับมันแตก เราไปเห็นไปรู้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย รักครั้งนี้มันไม่คู่ควรกับเราหรอก เรามันแบบมันมีอะไรที่ดีรอเราอยู่ ถ้าเราเจอความสัมพันธ์ที่ toxic เหมือนคุณจะตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดชัดเจน ตรงนี้เนี่ยเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพา คือไม่พอรู้ก็ได้รู้ ไม่พอเห็นก็ได้เห็น ไม่พอ เข้าใจก็เข้าใจอ่ะ คือบางอย่างบางคนอาจจะค่อนข้างอินนะ ที่แบบว่ามีเขาอยู่กับเขาดูแลกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันตัดกันไม่ขาดสักที อยู่ดีวันดีคืนดี เอาตัดกันแบบงงๆเลย ถ้ามันไม่ใช่นะคะ ถ้าเป็นเหมือนวิบากกรรมหรือกรรมเก่าเรื่องความรักหรือเป็นคู่กรรมเนี่ย มันก็จะตัดตรงนั้นไปนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินมองว่ากองที่2ไม่น่าจะมีประเด็นอะไร นะ ค่อนข้างขยันอยู่แล้ว แล้วก็มีการวางแผนชีวิตดีอยู่แล้วนะคะ การเงินน่าจะคล่องตัวอยู่ เพราะ10เหรียญ9เหรียญเนี่ยคือดีที่สุดแล้วนะคะ และ7เหรียญอีก อะไรที่เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านเอาไว้ แล้วเราดูแลมันอย่างดี มันก็เจริญเติบโตสวยงาม เราก็ได้เก็บดอกเก็บผลมันนะคะ แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นลักษณะของผู้หญิง เป็นพระแม่ธรณีนะคะ เป็นเทวดาผู้หญิงก็ได้นะคะ หรือเป็นพระแม่กาลีนะคะ แม่อุมาก็ได้ คุณไปขอพรท่านนะคะ จะค่อนข้างได้รับอะไรที่มันเป็นอิทธิพลจากท่านค่อนข้างรวดเร็วนะคะ และสิ่งที่ท่านอยากจะสื่อสารกับคุณก็คือหนึ่งแหละ อะไรที่มันวุ่นวายมากเกินไปก็วางไว้บ้างนะคะ slow life ใช้ชีวิตแบบสบายๆบ้าง แล้วคุณจะเห็นสิ่งดีๆนะคะ ระหว่างทางนะ เพราะว่าเรามองแต่เป้าหมาย เรามองแต่จุดหมายปลายทางของเราจนเราลืม แวะข้างทางลืมมองต้นไม้ใบหญ้ามองความสวยงามของข้างทางนั่นแหละนะคะชีวิตของเราก็เช่นกันมันวุ่นวายเกินไปมันทำอะไรรวดเร็วเกินไปจนคุณไม่เห็นความงดงามเล็กๆน้อยๆระหว่างทางที่คุณกำลังเดินทางอยู่นะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ท่านอยากจะสื่อสารกับคุณเนาะก็ใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังเพราะคุณเป็นคนที่เวลาทำอะไรคือคุณ ค่อนข้างเร็วอะคล่องตัวคิดแล้วลุยเลยทำเลยไม่ค่อยมีเวลาให้ตัวเอง ส่วนใหญ่อยู่กับงานในบ้านงานนอกบ้านนะคะงานที่ไม่ใช่อะไรเพื่อตัวเองอะทำเพื่อคนอื่นซะเป็นส่วนใหญ่ นะคะมันก็เลยขึ้นมาเป็นลักษณะนี้แต่ว่าไพ่เหรียญมาดีไม่ติดไม่ขัดไม่มีปัญหานะคะแล้วก็อะไรที่มันเป็นพลังงานลบนะคะเป็นความคิดลบเป็นคนที่ toxic ในชีวิตก็น่าจะออกจากชีวิตไปแล้วนะคะก็น่าจะได้เจอแต่ พลังงานดีๆที่เข้ามามากขึ้นกว่าเดิมเนาะก็ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูใบสรุปของคุณนะ ไพ่พระพิฆเนศนะคะเบบี้คเนศนะคะ ก็เป็นเรื่องของความสำเร็จนะคะความสดใสการที่เราคิดนอกกรอบมองอะไรใหม่ๆไม่ได้อยู่ในเส้นทางเดิมตลอดอะนะ มันมีความสดใสเข้ามามีความสำเร็จเข้ามานะคะเพราะไพ่พระพิฆเนศเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของความสำเร็จอยู่แล้วยิ่งถ้าคุณนับถือท่านอยู่แล้วนะคะมีการสวดบูชาถวายเครื่องสักการะบูชานะคะโชคดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะและใครมีปางเด็กอยู่แล้วนี่บอกเลยว่าเลิศมากดีมากเลยนะคะจะประสบความสำเร็จอย่างมากแล้วก็จะได้อะไรมาง่ายๆเรื่องเงินเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยมันได้มาง่ายๆมันไม่ต้องเหนื่อยเยอะนะคะวันนี้เราพิมพ์11รับคำทำนายดีๆนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะเดี๋ยวเราจะไปต่อที่กอง3แล้วนะคะขอบคุณกอง2ที่ฟังจนจบคลิปค่ะสวัสดีกอง3นะคะกอง3เป็นรูปพระแม่กาลีนะคะ โอ้โหพระแม่กาลีน่าจะแบบว่ากำลังเหยียบหน้าอกองค์พ่อศิวะอยู่นะคะกำลังจะแบบดุดันกำลังแบบ นะกำลังควบคุมอารมณ์ไม่อยู่แล้วอารมณ์ประมาณนี้นะคะจะปราบมารอย่างเดียวเลยนะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า <coughs> พลังงานของเราเนี่ยนะคะก่อนที่เราจะ ไปดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือเราเรื่องใดเราดูก่อนเนาะว่า เราเป็นยังไงช่วงนี้นะคะพลังงานดีไหมนะคะเครียดหรือเปล่า ติดขัดเรื่องไหนไหมนะคะหรืออะไรที่เราต้องระวังไหมเรามาดูกันนิดนึง ขึ้นมาเป็น Six of Wheel The Emperor หนวดเฟิร์มเลยพ่อลุง8ไม้เท้า10ไม้เท้า The Strength สองดาบ โอ้เดอะซันเลยนะ สองเหรียญ ใช้เงินเยอะนะคะกองสาม หมุนเชียหมุนเหมือนแบบ นะหมุนหมุนหมุนแบบหมุนมากเลยนะคะกองสามเรื่องเงินก็อาจจะแบบวุ่นวายอยู่อ่ะมันใช้เยอะจริงๆนะคะเข้าเยอะออกเยอะ เป็นอะไรที่แบบว่า มาแล้วไปปุ๊บทันทีนะคะ เห็นลัคนาราศีเมษนะคะสิงห์กรกฎ พฤษภมังกรกันเมษสิงห์ธนูก็ได้เนาะ ชัดเจนนะคะ แต่คุณก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยเอ่ยปากไปขอความช่วยเหลือใครหรอกมีไม่มีก็หาสิอะไรอย่างนี้มากกว่า เราไม่ค่อยไป เป็นคนที่จะเอ่ยปากไปขอความช่วยเหลือคนยากมากนะมีความแบบว่าสตรองมีความแบบ ไว้เนื้อถือตัวแบบนะฉัน แก้ปัญหาของฉันได้ นะคะลุยนะเป็นคนที่ชอบเอาชนะปัญหาอุปสรรค อะไรจะเข้ามาเข้ามาเลยฉันไม่กลัวอารมณ์ประมาณนี้ฉันบอกย่านดอกเด้ออารมณ์ประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองสูงมองโลกในแง่ดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้ toxic ไม่ได้เครียด อะไรง่ายๆอ่ะคือเจออะไรคุณก็เรียนรู้เติบโตพัฒนาตัวเองนะคะค่อนข้างเก่งในเรื่องนี้แล้วก็ มีความคล่องตัวสูงในการทำงานในการสร้างอาชีพในการหาเงินหาทองนะคะเป็นผู้ใหญ่มีเขาเรียกอะไรมีวุฒิภาวะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้นะคะแล้วก็ เข้าสังคมเป็นวางตัวเป็น บ้างงานนิดๆแหละกองนี้นะคะช่วงนี้อาจจะงานเยอะนะคะงานเข้าค่อนข้างเยอะแต่ก็งานเดินไปได้ด้วยดีนะคะธุรกิจส่วนตัวก็กำลังเฮงกำลังปังแต่ว่าอาจจะรายจ่ายเยอะค่าใช้จ่ายเยอะแต่เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะในเรื่องของการเงินการทองในเรื่องของโอกาสที่จะเข้ามานะคะ ทีนี้เราจะไปดูต่อนะคะว่าแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะช่วยเหลือเราเรื่องใดไหมนะคะไปดูกัน เก้าไม้เท้านะคะเหนื่อยเหลือเกินนะคะ เหนื่อยเหลือเกินรู้สึกเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วอารมณ์ประมาณนั้นหรือเปล่า สามดาบก็มา ราชาถือเหรียญ อัศวินถือถ้วย 99 เนาะแต่เป็น9ไม้กับ9ดาบ กุมขมับเชียบางคนเป็นไมเกรนปวดศีรษะปวดหัวตัวร้อนไม่สบายนอนไม่หลับกระสับกระส่าย ว้าวุ่นกังวลใจนะคะกลัดกลุ้มสุ่มซวง เป็นอีรุงตุงนางในชีวิตเป็นเบื่อเบื่อหน่ายๆนะเบื่อหน่ายอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะใบเตยมองว่ามันก็จะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาอยู่นะคะอันนี้ขอเซ็นเซอร์เพราะว่าช่องทางสีแดงมันไม่ให้เห็นภาพอะไรที่มัน โชว์เนื้อหนังมังสา <laughs> นะ คุณอาจจะวุ่นวายกับชีวิตจนแบบอย่างที่บอกแหละบางทีเราก็ทำทำทำไม่ค่อยมี เวลาให้ตัวเองเท่าไหร่ นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือคุณเรื่องใดใบเตยมองว่าเป็นเรื่องของความวุ่นวายความเครียดที่มันเป็นความกังวล ความวิตกจริตคิดมากของเราที่เรามีอ่ะ มันจะค่อยๆเบาบางนะมันอาจจะไม่ได้ดีขึ้นหรือแก้ปัญหาได้เลยแบบปุ๊บปั๊บ แต่มันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะเรื่องของ โอกาส เรื่องของ ความสบายใจอ่ะมันอาจจะมีความเครียดมาเยอะและชีวิตนะคะ เครียดมาเยอะเจ็บมาเยอะเหนื่อยมาเยอะช้ำมาเยอะ อยู่ในจุดที่เรากำลังจะหลุดพ้นจากความเจ็บปวดรวดร้าวต่างๆเนาะ กำลังจะหลุดพ้นกำลังจะมี ข่าวดีๆเข้ามาหา เรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องของความโชคดี เรื่องของความสมหวัง นะคะเรื่องของความสมหวัง เรื่องของความสบายใจเนาะเพราะว่าไพ่ The World เนี่ยมันก็เหมือนเส้นทางชีวิตมันก็ไม่ได้ราบเรียบไม่ได้ราบรื่น ไม่ได้ราบเรียบไม่ได้ราบรื่น มันไม่ได้แบบว่า ดีมันไม่ได้แบบ ชีวิตมันขลุกขลักมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายท้ายที่สุด ถ้าไพ่ The World ขึ้นมามันคือสุดท้ายแล้วคุณไปถึงเป้าหมายคุณไปถึงเส้นชัยคุณประสบความสำเร็จ นะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะ คัดกรองคนที่ไม่ใช่ออกจากชีวิตของเราได้นะคะเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเราก็โชคดีนะเกิดมาโชคดีนะ มันได้เจออะไรดีๆมันได้เจอความแบบสบายใจมันมีความสุขเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ เพ <clears throat> ราะฉะนั้นเนี่ย พลังงานของคุณเนี่ยมันเป็นพลังงานของคนที่เติบโตเรียนรู้จากความเจ็บปวดและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอยไกด์ไลน์คอยนำพาคอยดึงนะคอยดึงโชคดีๆคอยดึงสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราอยู่นะคะอาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างวิบากกรรมของคนเราเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาแทรกแซงไม่ได้นะคะอะไรที่มันเป็นกรรม เป็นผล ในอดีต เนี่ยอะไรที่มันเป็นเรื่องที่เราได้กระทำไว้ในอดีตที่มันเป็นวิบากกรรมเนี่ยมันอาจจะแบบ ไม่ได้แบบว่าชิลๆง่ายๆผ่านไปได้สบายๆเราก็ต้องเรียนรู้เราก็ต้องเติบโตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองนะคะก็ค่อยๆเขาเรียกอะไรค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆปรับตัวเอาอะไรดีอะไรไม่ดี อะไรใช่อะไรไม่ใช่คุณแยกแยะได้อยู่แล้วแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยทอดทิ้งคุณนะคะอะไรที่เป็นอุปสรรคศัตรูหมู่มารเรื่องร้ายๆต่างๆมันบรรเทามันเบาบางทิศทางการเงินของคุณคุณก็จะจัดสรรคุณก็จะวางระบบให้มันดีขึ้นเข้าที่เข้าทางขึ้นได้อยู่แล้วเพราะอัศวินเหรียญราชินีเหรียญราชาเหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ของคนที่ เราอาจจะเคยใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเคยใช้จ่ายแบบ ไม่ได้คิดอ่ะแต่พอจุดจุดหนึ่งพอมันไม่มีมันติดลบจริงๆเรากลับมาทบทวนใหม่กลับมาวิเคราะห์อีกทีกลับมาปรับใหม่ นะคะมันก็ดีขึ้น มันก็ราบรื่นสุดท้ายมันก็ผ่านไปได้มันก็ลงตัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทิศทางชีวิตของคุณเนี่ยมันจะเข้าที่เข้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารกับคุณว่าอย่าท้อเลยเวลาเจออุปสรรคปัญหา เพราะถ้าคุณผ่านจุดจุดนั้นไปได้คุณจะได้รับอะไรที่มันดีกว่านี้เข้ามานะคะประมาณนี้เนาะ เราไปสรุปกันที่ไพ่พระแม่กาลีนะคะเป็นไพ่ที่พูดถึงเรื่องของการขจัดศัตรูหมู่มารอวิชชาคุณไสยมนต์ดำคนไม่ดีต่างๆออกจากชีวิตคุณไปนะคะคุณก็จะสบายใจขึ้นได้เจอคนดีๆได้เจอมิตรใหม่เจอมิตรไมตรีที่ดีนะคะวันนี้เราก็รับคำทำนายดีๆด้วยการพิมพ์777นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอให้คุณโชคดีและมีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะใครที่นับถือพระแม่กาลีอยู่แล้วนะคะก็ยิ่งดีเลยนะคะ แต่พลังงานจะดุๆนิดนึงนะ <laughs> แต่ก็ดีนะราบรื่นลงตัวดีนะคะขอให้คุณโชคดีสำหรับกองที่3นะคะพิมพ์777นะ